สวัสดีครับ อยู่กับผม My O-one วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปล่าหายิงปลาด้วยปืนยิงปลาของเรานะเพื่อนโอเค นี่ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณแม่น้ำยวมแล้วเพื่อนนี่ครับ บริเวณแม่น้ำยวมครับนี่ฮะ นี่นะโอเค เดี๋ยวเราก็ทำการไปล่ากันเลยโอเคไปน้องนุไป โอ้ยโอ้ตายละ นี่ครับกล้อง มาฮะ นี่ครับนี่ โอ้ปลาดุกฮะ นี่นะ โอเค โอเคเพื่อน โอ้นี่ครับได้แล้วฮะได้มาแล้ว เบอร์ขึ้น โอ้ โหเพื่อนได้มาตัวแล้ว โอ้ นี่นะเพื่อน โอเคโอเคนี่นะ นี่เราก็ได้หนึ่งตัวแล้วเพื่อน โอเค วิ่งมาฮะ โอ้ โอเคโอเคนี่เราก็ได้หนึ่งตัวแล้วสองตัวแล้วเพื่อนเมื่อกี้นี่นะ โอเคโอเค นี่ โอเค
เจอแล้ว ได้แล้วครับ โอ้โห
โอเคเพื่อนตอนนี้เราก็ทำการผ่าเครื่องในของ ปลาแล้วนะเพื่อน โอเคเพื่อนน้องนุมาน้องนุเนี่ยภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการปิ้งย่างกันเลยนะโอเคเพื่อนโอเค โอเคเพื่อนนี่ทำการเหลาไม้ย่างปลาแล้วนะเพื่อนนี่โอเคเนี่ยกล้องมา นี่นะ โอเคเหลาไปฮะ นี่โอเค นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปย่างกันเลยโอเคทำการเสียแล้วนะเพื่อนโอเคนี่กล้องฮะกล้องมาฮะ นี่นะ โอเคนี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนนี่ฮะโอเคฮะนี่ ปลาของเรานะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราก็ไปทำการย่างกันเลยโอเคไป เนี่ยเพื่อนนี่มาด้วยรสดีนะเพื่อนโอเค เนี่ยได้ทำการตัดใบตองมาแล้วนะเพื่อนโอเค เดี๋ยวเราก็ใส่ปลาไว้ที่นี่นะเพื่อนโอเคไป มาฮะตามมา โอเคเพื่อนนี่วางเลยครับ วางเลย วางเลยนะเพื่อนโอเคนี่นะ โอเคน้องนุ เดี๋ยว น้องนุฮะ สุกหรือยังฮะ ยังนะฮะโอ้โหนี่ครับเพื่อนใกล้จะสุกแล้วเพื่อนเมื่อกี้เราก็ไปตัด ใบตองรอครับนี่ฮะ
Meanwhile.
โอเคเพื่อนๆนี่ ปลาของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนี่นะโอเค นี่โอเคเพื่อนนี่นะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไป เสิร์ฟที่ ใบตองกันเลยโอเคไปไปวางที่ใบตอง โอเคเพื่อน นี่นะโอเค นี่นะเพื่อนโอเควางไว้ตรงนี้เลยน้องนุ โอเค นี่ฮะ โอ้ดูของตากล้องของเราฮะนี่ฮะ นี่ อบด้วยใบตองนะเพื่อนโอ้โหน่ากิน น่ากินมากนะเพื่อน โอเค เนี่ยเพื่อน นี่เดี๋ยวเราก็ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะเพื่อนนี่ เนี่ย โอเคเพื่อนนี่ ก็ทำการวางที่นี่เลยนะเพื่อนโอเค นี่ฮะ เนี่ย เรามากินกันเลยครับเพื่อนกินเลยกินเลย น้องนุน้องนุ
โมโมโม
กินแล้วฮะ นี่นะเพื่อน โอเค นี่ ตัวนี้นะ นี่ครับเพื่อน นี่นะ นี่นะเพื่อน สุดยอดไปเลยฮะ โอ้โหเนื้อเน้นๆนะเพื่อน
นี่เนี่ยรสเทเหลือ โคตรอร่อยเลยนะครับ
อร่อยเกินครับเพื่อนนี่นะ นี่ถ้าไม่เชื่อดูฮะ นี่นะ รสชาติเป็นยังไงบ้างน้องนุ๊ก อร่อย
ฟิน
เจ๋งครับ นี่ฮะ
กรอบไม่กรอบกินกระดูกได้ครับ
นี่ฮะ ถ้ามีน้ำจิ้มนี้ น่าจะ
สุดยอดครับ
อร่อยกว่านี้นะเพื่อน
สุดยอดเลยนะครับ
เสียดายฮะน้ำจิ้มไม่ได้เอามานะเพื่อน นี่ฮะ นี่เพื่อน อร่อยเกินครับ นี่นะ อยู่ด้านนั้น นี่
นี่ครับเน้นๆครับ
โอเคเพื่อนนี่นะ น้องนุ หมดหรือยังครับ
เหลือแต่กระดูกครับ
โอ้โห เจ๋งครับเจ๋งเจ๋ง เพื่อน โอ้นี่นะ อร่อยเกินครับ นี่นะ เนื้อครับเนื้อ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนนี่ ตากล้องของเรากิน อิ่มอร่อยครับโอเค ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์แชร์ให้ผมนะเพื่อนโอเค เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนโอเคคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะโอเคบาย